มันหายไปได้ยังไงนะเนี่ย หาตัวมาให้เจอ
ว้าวจะสามตาข้าไม่กลัวหรอก
เจ้าลิง วันนี้เจ้าหนีไม่พ้นมือข้าหรอก ข้าจะพังศาลเจ้าซะไม่ต้องผุดต้องเกิด
ว้ายค่อยกลัวค่อยกลัวค่อยกลัว
เฮ้ย
คนมาทำไมกันเยอะแยะดี แบบนี้ต้องยืมมือมาช่วยกันรบ ใจ
โตฟง จะดูให้ดีสิอะไรอยู่ในนี้
ลูกหลานของข้า
คุณหงอคง หากเจ้ายังดื้อรั้นอยู่ลูกหลานของเจ้า 78,000 ตัวนี้จะไม่เท่าทานหมดได้ยินไหม ผมยอมมอบตัวมาซะดีๆ
ขอได้ชะฝ่าบาทจับซุนหงอคงได้แล้ว เจ้าหน้าขนบังอาจต่อหน้าพระพักตร์ เจ้ายังไม่คุกเข่าถวายพระพรชัยอีกเหรอคุกเข่า
หลังเสริญหากจะชนะข้าด้วยฝีมือข้าก็พร้อมสุโรราบให้เจ้าแต่พวกเจ้าจับลูกหลานเป็นตัวประกันและจับเอาตัวข้ากลับมาเนี่ยเจ๊ แบบนี้ก็ไม่เรียกว่าเก่งหรอกเฟ้ย
เจ้าหน้าขนขืนพูดอีกก็จะฆ่าเจ้า
หลังเสริญอย่าโมโหไป ข้ามีวิธีจัดการกับเขาเอง
รับด้วยเกล้า
ขอเดชะ ไทไปจินซินขอกราบบังคมทูลไปยัง
ไทไปจินซิน อาจจะขออ้อนวอนให้ข้านะ ไม่จะเป็น ข้าไม่ต้องการหรอก ส่วนหงอคงมีเรื่องขอร้องเง็กเซียนฮ่องเต้พี่
ว่ามาสิ
ข้าทำผิดข้ายอมรับผิดเพียงผู้เดียว ลูกหลานของข้า70,000 กว่าตัว พวกเขาเป็นผู้บริสุทธิ์โปรดปล่อยเขาไปด้วย หากท่านปล่อยลูกหลานข้าไปหมด ถ้าอยากจะประหารชีวิตหม่อมฉันก็ย่อมได้ ทำไมอย่างนั้น จ้า ปวงพรานสวรรค์เส้นนี้ไม่มีทางพัฒนาการข้าได้หรอก
ขอเดชะฝ่าบาท สุนหงอคงก่อเรื่องร้ายแรงขึ้นมาคนอื่นไม่เกี่ยวข้องด้วยไม่ควรเอาผิดเขาหม่อมฉันขอวิงวอนเมตตาธรรมของพระองค์ให้ลงโทษเขาแต่เพียงผู้เดียวลูกหลานลิงทั้งหมดนี่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้บริสุทธิ์โปรดแผ่เมตตาให้กับเขาด้วย
ขอเดชะฝ่าบาทโปรดแผ่เมตตาให้ผู้บริสุทธิ์ปล่อยลิงน้อยเหล่านี้ด้วย
ปล่อย
ด้วย
แม่ทัพลีแม่ทัพช้างท่านสองคนเห็นว่ายังไงล่ะ
ขอเดชะฝ่าบาท เมื่อตัวการยอมสารภาพขอให้ปลดปล่อยลิงน้อยเหล่านี้พวกเขาไม่ได้ทำความผิด หม่อมฉันเห็นด้วยกับเทพไท่ไปจินซิง
ดี หงอคงกระทำความผิดประหารชีวิตให้ตายสมกับความผิด ส่วนลูกลิงทั้งหมดให้ปล่อยตัวไป กลับไปยังหัวกัวสั้น ถ้าผู้ใดคิดขัดขืนก็ให้ประหารเป็นตัวตัวไป ท่านแม่ทัพ ถอดหมวกของซุนหงอคงแล้วนำไปประหารซะ
สุนหงอคงคุกเข่าเดี๋ยวนี้
ใจตาเสยคุกเข่าเลยล้อเล่นละมั้ง ข้าไปคุกเข่าล้อจะฆ่าก็ฆ่าเถอะ
เอาดาบมา
คัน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 ดาบใหญ่ๆไม่มีหน่อยเหรอ ฮะเหมือนมันกัดเข้าไปผิดเลย
นี่นี่นี่
อ้าว
โอ้ย
ทหารสวรรค์ เจ้านำหงอคงกลับมาทำไมกันอีกล่ะเนี่ย
ขอเดชะฝ่าบาทหงอคงพวกนี้ฆ่าไม่ตายเพียค่ะเราลองหลายวิธีแล้วอาวุธของพวกเราหักสะบั้นลงไปจะต้องนำกลับมากราบทูลพะยะค่ะ
บอกได้คำเดียวนะข้าซุนหงอคงโดนยังมาถึงที่ตายแต่ข้าไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนนะข้าก้มหน้ารับกรรมแต่โดยดีแต่ผู้เจ้าเราบอกมีใกล้นี่นะเรื่องแค่นี้ก็ทำไม่สำเร็จนี่จะเป็นฮ่องเต้ได้ยังไง ไม่ท่าเลยจริงมา
เจ้าลิง เจ้ากล้าหมิ่นองค์เง็กเซียนฮ่องเต้เหรอ
ก็ประหารสิข้าคอยความตายอยู่แล้ว เสียงจะดังหรือไงฮะหรือว่าสูงกว่าข้าหรือแบ่งใส่
ขอเดชะฝ่าบาท หม่อมฉันมีวิธีประหารมันแล้ว
ไทสร้างเหล่าจุนจะมีวิธีไหนเหรอ
เจ้าลิงหน้าขนเนี่ยฝึกวิชาอยู่ยงคงกระพันซ้ำขโมยเสียนท้อเจ้าแม่กินซะอีกใครจะทำยังไง จึงไม่สามารถฆ่ามันให้ตายได้ หม่อมฉันขอเสนอนำมันลงไปในหม้อโอสถเผามันให้ตายทันที โอสถได้ที่ก็คือวันที่เจ้าหน้าขนตัวนี้ตายพระเจ้าค่ะ
ไทไปจีนซิง รับราชโองการ
รับด้วยเกล้า
คุมตัวเจ้าซุนหงอคงไปยังห้องโอสถไทยสร้างเหล่าจุนควบคุมการเผาให้เสร็จสิ้นไป
รับด้วยเกล้า
ประเทศไทยไป คงหนีไม่พ้นเคราะห์กรรม ชาติหน้าค่อยพบกันเถอะ แต่ก่อนที่ข้าจะก้มหน้ารับกรรมนะข้ามีเรื่องติดใจยังสะสางไม่เสร็จนะท่านเทพไทยไปท่านจะช่วยข้าได้มาข้าขอร้องอ่ะนะท่านนะ
หงอคงจะว่ามาเถอะ ถ้าหากข้าทำได้ข้าจะทำตามที่เจ้าขอ
ความตายไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแต่ข้ามีห่วง ห่วงลูกหลานลิงของข้าน่ะ อยากฝากท่านดูแลด้วย
ได้ข้ารับปากเจ้า
ได้เลิกยามแล้วเอามาลงไว้ได้
เป็นของกรรมแท้ๆตาเสิง ลงไปเถอะ
ลงไป เฝ้าดูเตาไป49 วัน โอสถก็จะปรุงเสร็จ ซุนหงอคง ก็จะกลายเป็นเถ้าถ่านไป
ร้อนโอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จ้า ว้าวว้าวว้าวลอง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  เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ครบ49 วันผ่านไปแล้วสำเร็จสักที เปิดฝาเตาได้
เฮ้ย จะทำยาบ้าออกไปขายหรือยังไง ตอนนี้ข้ากินมันเข้าไปแล้ว ตาของข้ากลายเป็นเพลิงไปแล้ว
เฮ้ย นี่เจ้ากินมันเข้าไปเหรอ
ข้าจะต้องเริ่มสะสางบัญชีเก่า ทุกคนต้องชดใช้กรรม วัด ซุนหงอคงยอมให้เจ้าทำแต่พวกเจ้านั้นบอกมีไกด์ เรื่องนี้มันโทษข้าไม่ได้นะ
เจ้าสามหาวไปแล้ว
ไม่ใช่สามหาว ข้าหงอคงเหลือทนแล้ววันนี้สวรรค์ จะต้องพังพินาศเพราะข้าซุนหงอคง